ครับผมสวัสดีครับ ผมเจตนะครับ พามาเบิงไอ้ไผ่นะครับ ปลูกไผ่ตงลืมแล้งนะครับ นี่นะครับ ปลูกมาปีหนึ่งแล้วนะครับ กำลัง คือปลูกกับปลูกทิ้งเลยนะครับบ่ได้เบิงบ่ได้ดูแลเลยครับ กำลังมาเบิง นี่ครับ การเจริญเติบโตกับบ่ไปใสมาใสเลยครับเกิดมานอหนึ่งนี่ครับ ก็จะมาเอาหุ่นแล้วก็จะมา ใส่ปุ๋ยนะครับ ดูแลนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นี่ มาเฮ็ดเบานะครับไว้ใส่ปุ๋ย จักเสียหลอดบ่นะครับ เพราะว่าให้รถไถมาไถเขาก็แถกไปเลยนะครับต้นนี้ เอามาฝังใหม่เลยครับนี่ จะมี ลำเขียวแหน่หน่อยนึงนะครับ ตอนแรกก็ขึ้นหลายอยู่ต้นนี้ รถไถแตกไปนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นนะครับ นี่นะครับหญ้าคือเครือนี่หลายหลายนะครับ เดี๋ยวไว้แพะกับกล้วยกินนะครับ เดี๋ยวจะเอาแพะมาปลูกอยู่นี่ครับต้นนี้ ก็จะ ซ้ำเก่านะครับแตกแต่ใบนะครับ ระยะเวลา เกือบปีครับที่ปลูกไป นี่ครับ เกือบปีประมาณปีนี่แหละครับนี่ครับเขียวๆ แต่มันก็บ่ค่อยงามการเจริญเติบโตก็บ่ไปใส่มาใส่นะครับ แตกแต่ใบ ครับผม นี่ครับผมมาปลูกใหม่นะครับ บักพร้าว นี่ครับ เป็นบักพร้าวบานนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ ปลูกไว้เฮ็ดแนวนะครับ ไว้กิน หน่วยกินน้ำนะครับนี่ครับอีก ต้นหนึ่งไผ่ที่ปลูกตอนนี้มีแต่ไผ่ตงลืมแล้งนะครับ นี่ครับ อันนี้หญ้าคอมมิวนิสต์ มื้อนั้นผมมาหุ่นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หกแห้งครับโอ้ รอหดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะดูการ เจริญเติบโตเพิ่นแตกต่างนะครับ ที่นี่ นี่ครับหญ้าแบบยังรกเลยครับผม ด้านข้างนี่ก็คือป่าอ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ครับผม ปลูกไว้ ต้นนี้ ต้องไปเบิ่งเดือนนะครับผมจดไว้อยู่ ปีว่าสักเกือบปีอะครับไล่ๆกันกับ ไผ่นี่แหละ อ้อยนี่ปลูกไว้3 ไร่นะครับ นี่ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ